สวัสดีค่ะแพมคนเดิมค่ะ อีกไม่กี่วันเองนะคะ ก็จะถึงสิ้นปีแล้วปีหน้าเนี่ยค่ะ แพมจะมาพูดถึงเรื่องการวางแผนทางด้านการเงินทางด้านการลงทุนนะคะ ว่ายังไง ว่าเราจะควรจะทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าแพมเป็น Real Estate Agent แต่ไม่ได้มาขาย <laughs> Real Estate Agent นะคะ แค่อยากจะมาเล่าประสบการณ์ หรือว่าแชร์ความรู้ให้ฟังว่าเราควรเตรียมตัวยังไง ถ้าเกิดว่าเรา plan ที่จะซื้อบ้าน หรือว่าวางแผนการเงินยังไง ถ้าเกิดว่าเรายังมีเงินไม่พอที่จะซื้อบ้าน เราต้องทำยังไงบ้าง ทีเนี้ย ก่อนสิ้นปีเนี่ยแต่ละปีนี่นะคะประมาณช่วงเดือนธันวาคมกลางเดือนแพมก็จะมานั่ง คุยกันนะคะในครอบครัวปรึกษาหารือกันว่าเราจะวางแผนการเงินยังไง ภายในปีนี้นะคะภายในปีนี้ปี 2020 แล้วก็ปีหน้า 2021 เราก็มาคำนวณว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ในการลงทุนของเราในแต่ละอย่างเนี่ยเราใส่เข้าไปเต็ม max เราใช้ผลประโยชน์ของ Benefit ของการ Free Tax ของการ Earning Free Income Tax หรือยัง แพมก็จะมานั่งคำนวณว่า401k ของสามีเนี่ย เพราะว่างานของแพมไม่มีเงิน benefit ไม่มีอะไรแพมต้องเก็บเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะ Roth IRA อย่างเดียว ของสามีก็จะมี 401k เราก็จะมานั่งดูว่า 401k เนี่ยเขากำหนดให้ไม่เกินเท่าไหร่ ก็อยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 19,000 หน่อยๆนะคะสำหรับครอบครัว เราก็มาดูว่าเราใส่เต็ม max ไปหรือยังสำหรับปีนี้ ถ้าเกิดว่ายังไม่เต็ม max เนี่ยเรายังพอมีเงินเหลือไหม ก็ใส่ให้ไปเต็ม max เลยเพราะว่านั่นคือ benefit ที่เราควรจะใช้ให้เต็มที่ว่านายจ้างให้เรามาเท่าไหร่ เราสมทบไปเท่าไหร่ แล้ว มันสามารถ ใช้ benefit นั้นได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหม ถ้าเราจะเพิ่มเงินเข้าไป ถ้ากำลังสามารถเราก็เพิ่ม ซึ่งเราก็ตัดสินใจว่าอ้าว paycheck สุดท้ายเนี่ยใส่เข้าไปเลยให้มันเต็มประมาณ 19,000 หน่อยๆ 9,000 เหรียญนะคะ 19,000 เหรียญหน่อยๆ แล้วทีเนี้ยก็มานั่งดูว่าอ้าว รายได้ของเราทั้งสองคนรวมกันแล้วไม่เกินที่เขากำหนดไหม ถ้าไม่เกินแสดงว่าเราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปใน Roth IRA ทั้งสองคน ซึ่งตอนนี้ก็ใส่เข้าไปได้ที่คนละ 6,000 เหรียญ เสร็จแล้วก็มีอีกบัญชีหนึ่งที่พวกเรา qualify เพราะว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่นายจ้างให้เปิดบัญชี HSA account ก็คือ Health Saving Account นะคะ เราอยู่ใน พวกที่เขาเรียกว่า high deductible คือถ้าเจ็บถ้าป่วยถ้าเป็นอะไรมาเนี่ยแทนที่เราจะจ่ายน้อยๆก็คือเราต้องจ่าย ถึง limit อยู่ที่ 8,000 นะคะต่อปีถ้าเราป่วยเนี่ยเราต้องจ่ายเองไปถึง 8,000 ก่อนเสร็จแล้ว ที่เหลือนายจ้างหรือว่า health benefit นี่นะคะ insurance health insurance เนี่ยถึงจะจ่ายไม่เหมือนบางคนที่อาจจะได้low deductible ซึ่งก็เงินออกจากกระเป๋าน้อยแต่ว่าข้อดีข้อเสียมันจะมีอยู่ว่า คนที่เขา เวลาป่วยอะไรเนี่ยคะถ้าเขาจะจ่ายlow deductible ก็แสดงว่าในแต่ละรายเดือนนะคะเขาก็ต้องจ่ายค่า health insurance เนี่ยเยอะหน่อย แต่ว่าเวลาป่วยอะไรมาเขาอาจจะจ่ายน้อย แต่ว่าสำหรับแพมคือถ้าป่วยก็จ่ายเยอะ แต่ถ้าไม่ป่วยก็สามารถที่จะเก็บเงินนี้เป็นอยู่ในบัญชีของการลงทุนก็คือบัญชี HHA account นี่นะคะ ในแต่ละปีแต่ละครอบครัวเนี่ยเขาจะให้ที่ณตอนนี้ณปี 2020 นี่นะคะ เขาให้ที่ครอบครัวละ 7,100 เหรียญ ซึ่งถ้าเป็นคนซิงเกิลนะคะ เดี่ยวก็จะคนละเท่าไหร่อ่ะ 3,650 เหรียญ ซึ่งเราก็ใส่เต็ม max เข้าไปแล้ว หลังจากที่เราปรึกษาหารือกันเรียบร้อย โอเค ใส่ max ไปเลย ยอมอด <laughs> ยอมหิว ให้ เพราะว่าแพมก็เพิ่งมารู้ว่า เออ เราต้อง take advantage ของ benefit ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นพอเราใส่หมดแล้วเนี่ย บัญชีที่เรามีอยู่ จากนั้นก็ถ้าเกิดมีเงินเหลือเราก็ใส่ใน brokerage account นะคะ แต่พอดีว่าโอเค ตอนนี้มันก็อยู่ระหว่างก้ำกึ่งอีกไม่กี่วันก็จะถึงปีใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมเงินนะคะส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าได้โบนัสมา ซึ่งเราก็โชคดีหน่อยปีนี้ สามีได้โบนัสมานิดหน่อย แล้วแพมเองก็ทำงานตลอดทั้งปี เราก็พอมีเงินเหลือเก็บ เพราะฉะนั้นณวันที่ 1 มกราคมปี 2021 นี่นะคะ เราก็จะ plan เลยว่า ใส่เงินเข้าไปใน Roth IRA เนี่ยเลย 6,000 บัญชีของสามี 6,000 บัญชีของแพมของ Roth IRA นะคะ เสร็จแล้ว เราก็ไปดูใน Health Saving Account ของเราว่า เราต้องใส่เงินเข้าไปเท่าไหร่ เพราะว่าปี 2021 ปีนี้นะคะก็คือ Max อยู่ที่ 7,100 เหรียญ ปีหน้าเราไม่รู้เท่าไหร่ ถือว่าเท่าเดิม ถ้าเท่าเดิมเนี่ย แต่ว่าพอดี plan เรามันเปลี่ยนนิดหน่อยที่ว่า Company ของสามีก็คือเขาจะเปลี่ยนแผนก็คือเขาจะไม่ให้เงินเรามาฟรีๆ เขาจะให้เราเอาเงินออกแต่ละเดือนของเราเพื่อที่จะให้ match กับนายจ้างโดยไม่ให้เกิน 1,200 เหรียญต่อครอบครัว เพราะฉะนั้นนายจ้างเขาจะให้มา 1,200 เหรียญ และแต่ว่าเราเองอ่ะต้องใส่เข้าไป 1,200 เหรียญด้วย เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็คือเป็นข้อบังคับอยู่แล้วว่าแต่ละเดือนเราต้องใส่เงินเข้าไปใน 1 ปีเนี่ยก็ให้ได้ 1,200 เหรียญ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เดือนละ 100 เหรียญเนาะก่อนภาษี tax จากนั้นเราก็เหลือ lump sum ที่เราต้องจ่ายเข้าไปอีกเนี่ย 7,100 เหรียญที่ทำงานนายจ้างให้ 1,200 เหรียญ เรา ใส่เข้าไปเอง 1,200 เหรียญเพื่อสมทบกับนายจ้างก็เป็น 2,400 เหรียญ แล้วก็หักออกจาก 7,100 เหรียญที่ maximum ที่เขาให้ใส่เข้าไปในบัญชีHealth Saving Account นะคะ เราก็จะเหลืออยู่ที่ 4,700 เหรียญใช่ไหมคะ 4,700 เหรียญที่เราจะต้องใส่เข้าไปอีก ซึ่งบางคนก็อาจจะใส่เป็น รายเดือนเข้าไปเลย อาจจะเดือนละ 400 500 ก็ว่าไป แต่พวกเราก็คืออยากจะให้เป็น lump sum ไปเลย ในเมื่อมีโบนัสเข้ามายอมอด ไหนๆก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนอยู่แล้ว ก็เลยเอาเงินตรงนี้นะคะ เก็บไว้เพื่อวันที่1เนี่ยจะเอาเงินไปใส่ใน HSA account 4,700 เหรียญ แล้วก็ใส่ใน Roth IRA ของสามี 6,000 เหรียญ แล้วก็ใส่ใน Roth IRA ของแพม 6,000 เหรียญ หลังจากนั้นที่เหลือเนี่ยเราก็จะหักจากบัญชีเงินเดือนของสามีอยู่แล้วว่าให้เข้าไปสมทบ 401k เพื่อให้เต็ม maximum ของแต่ละปี อีกบัญชีหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้สำหรับคนมีลูก คนก็จะเห็นรูปอยู่ข้างหลังว่าแพมมีลูกชายและลูกสาวนะคะ ตอนนี้กำลังซนเลย 6 ขวบกับ 4 ขวบนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนเรื่องการลงทุนให้เขาเพื่ออนาคตของเขาทางด้านการศึกษา ก็คือบัญชี 529 College Saving Account นะคะ ซึ่งแพมก็ใส่เข้าไปบ้างแล้วในแต่ละปี ตอนนี้เราก็คิดว่าถ้าเกิดเงินเราเหลืออยู่เนี่ย เราต้องใส่เงินเข้าไปอีกไหม คำนวณดูว่าลูกเนี่ยจะต้องการเงินเท่าไหร่ เมื่อเขาพร้อมที่จะเข้ามหาลัยงานอีกสักประมาณ 12 ปีถึง 15 ปี นะคะ เขาก็ถึงอายุที่จะเข้าไปมหาลัย เราก็ใส่ไปบ้างแล้วนะคะ ตอนแรกเราใส่ตูมเข้าไปเลยคนละ 10,000 เหรียญ จากนั้นเราก็ใส่เข้าไปเดือนละ 200 ในบัญชีของลูกแต่ละคนนะคะ ซึ่งแพมก็เพิ่งมาหยุดใส่เข้าไป เพราะเนื่องจากว่า state ในรัฐที่เราอยู่นี่นะคะ ไม่ได้ benefit ของการที่จะ ใส่เงินเข้าไปใน college saving account ก็คือไม่ได้ tax deductible อะไรทั้งนั้น เราก็เลยคิดว่าเราเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่ามันไม่ได้ benefit ของ tax deduction ก็เลยเอาเงินเนี้ยเก็บเพื่อที่ไปลงทุน ซื้อหุ้นในindividual brokerage account แล้วก็พอได้เงินพอเนี่ยเราก็ไปซื้อบ้านดีกว่า เพราะว่าเราไปซื้อบ้านเช่าดีกว่า เพราะว่าเราก็จะได้ benefit ของเรื่องภาษีต่างๆนะคะ และอีกบัญชีหนึ่งเนี่ย Index Universal Life Insurance หรือว่าบางทีเขาจะเรียกต่างกันนะคะ ก็คือ Life Insurance ก็จะแบ่งเป็น 2 อย่างก็คือ Term Life Insurance ก็คือพ่อแม่เนี่ยนะคะ ถ้ามีลูกเล็กเขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ย แพมก็แนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยเราควรเก็บเงินส่วนหนึ่งก็คือซื้อ Life Insurance อย่างน้อย Term Life Insurance ให้ลูก ถ้าเกิดว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ยลูกเขาก็ยังมี protection ตรงนั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เราก็ไม่ต้องลูกไม่ต้องเสีย tax คนที่รับ benefit นี้นะคะ ไม่ต้องเสีย tax จากวงเงินที่เราทำอาจจะ 1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้านว่าไป แต่ว่ามันจะมีอีกบัญชีหนึ่งก็คือ IUL Index Universal Life Insurance หรือ Leverage Universal Life Insurance อันนี้แพมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Insurance นะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองไปถามที่ปรึกษาเอาเอง ว่าบางคนเขาก็จะบอกว่าเออเก็บเงินตัวนี้น่ะมันสามารถหลีกเลี่ยง tax ได้ ก็จะเก็บเงินแทนที่จะเก็บเงินให้ลูกในบัญชีcollege saving account เขาก็มาเก็บเงินให้ลูกในการซื้อpermanent life insurance นะคะแทน ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ นานาจิตตัง บางคนก็บอกว่าดี บางคนก็บอกว่าไม่ดี อันนี้ก็ต้องแล้วแต่จุดมุ่งหมาย แล้วก็เป้าหมายของแต่ละคนดีกว่า เพราะว่าแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน แพมก็จะมาแนะนำเล็กๆ น้อยๆเท่านี้เพื่อให้เป็นข้อคิดและเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือการวางแผนทางด้านการเงินของแพมล่วงหน้าในปีหน้า 2021 นะคะ แล้วทุกคนล่ะคะวางแผนกันยังไงบ้างวางแผนเก็บออมเยอะๆ ให้คิดล่วงหน้าไว้เยอะๆ แล้วก็แพมอยากจะเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเสีย tax นะคะ การ file tax เนี่ยเพราะว่าเราหลายคนนะคะอาจจะคิดว่าเออทำงานไม่เสีย tax ดีกว่า จะได้มีเงินเก็บเยอะๆ จริงๆแล้วการเสีย tax เนี่ยให้ benefit ของเราหลายอย่างมากนะคะ ก็คือถ้าเราเสีย tax ในปริมาณที่ไม่มากเกินไปและ file income tax นี่นะคะ เราก็สามารถได้ tax return ออกมา เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้ deductible คนละ 12,000 เหรียญเนี่ย ถ้าเป็นครอบครัวก็ 24,000 เหรียญ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้standard deductible อยู่แล้วถ้าเกิดว่ารายได้ไม่เยอะเกินไปเนี่ย เราก็จะได้ภาษีคืน และการที่เราไฟล์ภาษีนี่นะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเอาเงินไปลงทุนในการทำ 401(k) หรือว่าบัญชีลงทุนอื่นๆ แล้วก็ที่สำคัญได้ลงทุนใน Roth IRA แล้วเราก็ไปลงทุนซื้อหุ้นของตัวเราเอง หรือว่าจะให้โบรกเกอร์ลงทุนให้ก็ได้ ยังไงก็ฝากไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในช่วง Holiday นี้นะคะ Stay safe, stay healthy แล้วก็ have a good time with family นะคะ ส่วนใครที่อาจจะไม่มี family แพมก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าเราก็เคยเป็นมาก่อนเนาะ เรามาจากต่างบ้านต่างเมืองมาอยู่ที่นี่ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้มแข็งเข้าไว้ สู้ๆบางทีการอยู่คนเดียวเนี่ย ก็ทำให้เราได้คิดทบทวนชีวิตว่าเออเราจะเดินไปทางไหนต่อ แล้วจะวางแผนชีวิตการเงินยังไง มีเป้าหมายยังไงกับชีวิต ก็ขอให้ทุกคนได้ใช้เวลาช่วง holiday นี้นะคะเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆให้กับตัวเอง โชคดีค่ะ